เป็นมนุษย์ เป็นได้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ อยากมี อยากเป็นนี้ มันเป็นไตรลักษณ์ทั้งนั้น มันไม่เที่ยง มันไม่ได้เป็นของเราไปตลอด เมื่อมันไม่เที่ยง เวลามันเปลี่ยนไป ความสุขที่ได้ก็หายไป ความทุกข์ก็เข้ามาแทนที่ โอวาทธรรม พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต
เสียได้ ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อน